วันนี้ที่จังหวัดขอนแก่นศาสตราจารย์ดรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์โปรดให้นายบัญชาเตชะสกุล รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษ เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน ห้าร้อย ชุด ไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ตลอดจนเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ประสบภัย ณ วัดศรีปทุมวนาราม หรือวัดกุดน้ำใสน้อย อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นโดยมีนายสมศักดิ์จังตระกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นผู้แทนผู้ประสบอุทกภัย รับมอบสิ่งของพระราชทาน ภายในได้บรรจุข้าวสารหอมมะลิ ผ้าเช็ดตัว ยาสามัญประจำบ้าน และหน้ากากอนามัยเป็นต้น โอกาสนี้ศาสตราจารย์ดรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้หน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ออกหน่วยให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไป พร้อมให้คำแนะนำปรึกษาปัญหาด้านสุขภาพแก่ประชาชนในพื้นที่ด้วย ทั้งนี้จังหวัดขอนแก่นได้รับผลกระทบจากพายุฝนที่ตกหนัก จนเกิดอุทกภัยน้ำล้นตลิ่งและน้ำท่วมขังเป็นบริเวณกว้าง บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายทั้งหมด สิบแปด อำเภอ แปดสิบเก้า ตำบล แปดร้อย หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบกว่า สองพันห้าร้อย ครัวเรือน ส่วนที่จังหวัดมหาสารคามโปรดให้รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษเชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน ห้าร้อย ชุดไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม ณ วัดจันทร์ประดิษฐ์ ตำบลขามเรียง อำเภอกันทรวิชัย มหาสารคาม เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น โดยมีนายเกียรติศักดิ์ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นผู้แทนผู้ประสบภัยรับมอบสิ่งของพระราชทาน ในการนี้ศาสตราจารย์ดรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้หน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ออกหน่วยให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไป พร้อมให้คำแนะนำปรึกษาปัญหาด้านสุขภาพแก่ประชาชนด้วย สำหรับจังหวัดมหาสารคามได้รับผลกระทบจากพายุฝนที่ตกหนักจนเกิดอุทกภัยขึ้นเป็นบริเวณกว้าง มีบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายทั้งหมด ห้า อำเภอ ยี่สิบเจ็ด ตำบล สองร้อยสามสิบเก้า หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบกว่า หกพันเก้าร้อย ครัวเรือน การได้รับพระเมตตาในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น